สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องเสาห้านะคะ <laughs> ดูน้องทำนะคะ โอ้โหนะคะ เล่นกับพี่ๆนะคะ ทั้งสีเชือกเลยนะคะ นี่นะคะ ก็พังนำโชคของเรานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะเสาห้าทำเสาห้าสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับผมก่อนเร็วลูกครับผมก่อนเร็ว เสาห้าสวัสดีครับก่อนเร็วครับผมดังๆก่อนเร็ว ครับผมก่อนเร็ว ไหนเสียงอยู่ไหนเอาเสียงก่อนเร็ว
ครับครับดูครับเลย ครับเว้ย
ครับ นี่นะคะ สวัสดีครับแล้วอ้าวนี่นะคะ มาดูนะคะ ดูนะคะ ความน่ารักของน้องนะคะ ดูโอ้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 ตายแล้วนะคะ บัดนี้นะคะ ดูนะคะ ดูทำนะคะ เอาเสาห้าผู้น่ารักนะคะ ผู้หล่อเหลาของเรานะคะ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ นะคะ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ สีเชือกก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกวันแล้วเนาะนี่นะคะ ดูนะคะหมุนๆนะคะ เป็นยังไงหรือเปล่า หรือว่าพี่ปุ้มปุ้ยหันหลังให้หรือเปล่าน้อยใจอะไรหรือเปล่านะคะ มาดูนะคะ ดูทำนะคะอ้าวอ้าวอ้าว ดูนะคะ เพราะว่านะคะน้องเป็นนะคะ เป็นช้างที่นะคะ friendly นะคะ อยู่ได้กับทุกคนนะคะ เข้าได้ทุกคนนะคะเนาะ นี่นะคะก็นะคะ น้องจะชอบคนที่แบบนะคะ ไม่ส่งเสียงให้นะคะเนาะอย่างเช่นควันอุ้ยนะคะ ก็เสียงดังฟังชัดนะคะ น้องก็จะชอบประมาณนี้นะ <laughs> ชอบแบบประมาณว่าเสียงดังฟังชัดนะคะ ดูนะคะยังงงๆนะคะ ตอนนี้นะคะ งงๆแบบไหนก็ไม่รู้นะคะ ยังแบบงงๆนะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ตอนนี้นะ ดูนะคะดูนะคะอ้าวอ้าวอ้าวเสาห้าสวัสดีครับก่อนเร็วลูก อ้าวอ้าวอ้าว จะไปไหนเนี่ย เสาห้าบอกว่าอยากเดินเล่นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะคะ อยากเดินไปเล่นอยู่ไหนฮะลุงฮะอยากเดินไปเล่น น้ำท่วมหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็น้ำท่วมนะคะ ท่วมบ้านแม่ควานหมดแล้วนะคะ ท่วมทุ่งนานะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนาสวนหญ้านะคะ หมดแล้วนะคะ ได้ยินข่าวว่าน้ำจะปล่อยมาอีกนะคะ ถ้าปล่อยมาอีกขนาดนี้ก็สิท่วมถนนแล้วนะคะพันนี้นะคะ ดูนะคะ น้องยังโยกๆนะคะ น้องยังคิดว่านะคะ ตอนนี้นะคะหนูจะไปไหนดีเฮ้อนะคะ ก็อยากเดินเที่ยวนะคะ ก็นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะคะ ตอนนี้นะอยากจะพาน้องเดินไปเล่นนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่นะคะ ถ้าหนูลงไปเล่นน้ำท่วมตอนนี้ก็ร้อนนะลูกนะ น้ำมันไม่เย็นนะ น้ำมันก็จะร้อนนะ นี่นะคะ ดูหันหลังให้กับแม่ควานแล้วนะคะ ไม่รู้อะไรเลยนะคะ นี่นะคะพ่อควานของเรานะคะ พ่อควานสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ <laughs> นะคะเนาะ วันนี้นะดูเสาห้าทำเอา
เราพี่น้องยาไว้เนี่ยมีหน้าไว้เยอะ
เกิดอาการยังไงนะคะเพราะว่าเจอกับควานอุ้ยนะคะเพราะว่าพ่อควานก็เสียงดังฟังชัดนะคะ ได้แค่กลิ่นนะคะรู้กลิ่นเลยนะคะไม่ต้องแค่เห็นหน้านะคะ
กินไม่ได้อาบน้ำครับผม
แค่แบบสัญชาตญาณนะคะของคนกับช้างนะคะได้แบบ รู้เลยนะคะอย่างเช่นจะเป็นเสียงรถปิกอัพอย่างนี้นะคะ จะได้ยินอยู่ไกลขนาดไหนนะคะจำเสียงได้หมดนะคะเสียงร้องอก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 เลยนะคะเนาะน้องจะเป็นนะคะช้างทุกเชือกนะคะจะจำ เสียงรถนะคะของควานอุ้ยหรือจะจำควานอุ้ยได้นะคะเนาะแค่ได้ยินแค่ควานอุ้ยเดินนะคะน้องจะรู้เลยนะคะทุกเชือกนะคะเหมือนเขาบอกว่าเขาจะรู้เหมือนเป็นแบบว่าสัญชาตญาณนะคะของคนกับสัตว์นะคะที่ว่าเราอยู่ด้วยกันเนาะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ เล็กๆนะคะหรือว่าการที่เราอยู่กับน้องทุกๆวันนะคะเกิดการ นะคะชิน นะคะชิน นะคะ คุ้นเคยนะคะคุ้นเคยนะคะกันทุกวันนะคะก็นะคะจะรู้นะคะรู้ทุกอย่างนะคะดูนะคะดูทำนะคะอ้าวแล้วก็จะเริ่มหยอกพี่แล้วนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าน้องเสาห้านะคะก็จะเป็นนะคะ เป็นช้างที่นะคะเนาะเกิดในวันที่แบบนะคะเป็นหนึ่งในล้านนะคะที่จะลงมาเกิดนะคะในวันนี้นะคะแต่น้องก็ตัวโตนะคะโตเกินวัยนะคะ โตกว่าอายุนะคะเนาะน้องก็นะคะสูงยาวเขาดีนะคะสูงโปร่งนะคะเนาะนี่นะคะงาน้องก็นะคะเริ่มออกมาเรื่อยๆนะคะออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อควานไม่เคยเอาไปผูกข้างนอกนะคะไปผูกข้างนอกไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องจะเล่นนะคะเล่นแรงนะคะเนาะขนาดอยู่บ้านก็ยังเล่นแรงเลยนะคะเนาะขนาดควานเอ้ยผูกไว้บ้านก็โอ้โหเล่นแบบหัวหมุนเลยนะคะเล่นจนแบบแม่ควานว่าโอ้โหเสาห้านะคะมีพละกำลังแรงเลยนะคะเนาะ
ในป่าตรงนี้ในป่าลูกในป่าบ่
นี่นะคะ
ในป่า
จนแม่ควานนะคะไม่คิดว่านะคะ ไม่คิดว่าจะนะคะเนาะ จะมาเจอนะคะวิกฤตอย่างนี้นะคะเพราะว่าปกติน้องนะคะเคยอยู่ในที่ทำงานนะคะน้องจะเป็นนะคะ จะเป็นช้างที่แบบไปอยู่ในที่โลกสวยเนาะน้องจะรู้งานรู้การตลอดนะคะรู้ทุกอย่างนะคะคือแบบนะคะพอถึงเวลาปุ๊บ นะคะแค่ควานอุ้ยทักปลอกคอนะคะเพราะว่าปลอกคอน้องขาดเนาะควานอุ้ยยังไม่ได้ทักอีกนะคะควานอุ้ยก็ทักปลอกคอไว้นะคะไว้มัดกับเชือกเนาะ มัดกับเชือกปุ๊บน้องก็จะเดินไปเองนะคะเดินพาแขกนะคะไปทำงานนะคะอย่างเช่น นะคะมันจะมีบางโปรแกรมนะคะที่น้องต้องเดินไป ไปน้ำทะเลนะคะ น้องก็จะรู้นะคะ เดินไปเลยนะคะเนาะเดินพาแขกไปเองเลยนะควานอุ้ยแค่เดินตามหลังเฉยๆนะคะ เดินตามตูดน้องเฉยๆนะ ไม่ต้องมีการควบคุมยังไงนะคะ น้องเดินไปอย่างเดียวเลยนะคะ ไปถึงสถานที่นะคะ ไปถึงทะเลนะคะ ไปถึงจุดที่ว่าน้องต้องให้แขกนะคะ เล่นเล่นทรายนะคะ น้องก็นอนลงนะคะ นอนลงเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ แขกก็เอาทรายนะคะ มาถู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  ถูตัวให้น้องนะคะ ฟอกฟอกนะคะ ฟอกทรายนะคะเนาะฟอกทรายอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นะคะ ก็จะเล่นน้ำทะเลเสร็จก็ขึ้นมานะคะ ขึ้นจากน้ำทะเลมาปุ๊บก็จะมาลงบ่อโคลนนะคะ ก็จะลงไปในบ่อโคลนแขกเขาก็ถูโคลนให้นะคะ ถูเสร็จนะคะถูจากบ่อโคลนเสร็จก็จะมาเล่นน้ำตกนะคะ น้ำที่เขาดูดน้ำบาดาลแล้วเขาก็จะเจาะนะคะ เป็นห่วงที่ว่าเป็นท่อแป๊บนะคะ ทีนี้น้องก็มาถึงนะคะ ตรงนั้นน้องก็นั่งนะคะ นั่งนอนนะคะ ให้แขกถูนะคะ ถูเนื้อถูตัวนะคะ น้องจะเงาวับนะคะเนาะ เงาวับนะคะ มีราศีจับนะคะเนาะนี่นะคะ ก็จะมีแสงเปล่งประกายนะคะ แต่วันนี้นะคะต้อง ประทานโทษประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ นี่นะคะ อาบตั้งแต่เช้าก็อาบไม่สะอาดนะคะเนาะเพราะว่าควานก็นะคะ ภาระเยอะนะคะ เพราะควานของเรานะคะ ภาระเยอะจริง ๆนะคะเนาะ ก็ต้องประทานโทษประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ ก็นะคะ ถ้าท่านใดนะคะเข้ามาชมคลิปมาชมวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ทักทายนะคะเนาะ เป็นเพื่อนแม่ควานได้นะคะเนาะคอมเมนต์มาได้นะคะเนาะก็นะคะ ฝากด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้กับนะคะ พวกเรานะคะชาวช่องพลายเสาร์ 5ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้านะคะเนาะ คลิปนี้นะคะอาจจะไม่ดีประการใดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมมาณที่นี้ด้วยนะคะเนาะก็ต้องขอจบการนะคะ อัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ